เหยี่ยวกับชาวนา เหยี่ยวตัวหนึ่งกำลังบินอยู่บนท้องฟ้า และมองลงมาเห็นลูกไก่ตัวหนึ่งกำลังจิกกินเมล็ดพืชอยู่ที่พื้นดิน มันจึงบินโฉบลงไป เพื่อหวังจะจับเจ้าลูกไก่มากินเป็นอาหาร ทันทีที่มันบินลงไปจับตัวลูกไก่ ชาวนาที่คอยดักซุ่มดูอยู่ก็เหวี่ยงตะข่ายเข้าจับเหยี่ยวทันที เหยี่ยวพยายามดิ้นรนอย่างสุดชีวิต แต่ตะข่ายก็ยิ่งรัดตัวมันแน่นยิ่งขึ้น ในที่สุดมันจึงอ้อนวอนขอชีวิตจากชาวนาว่า
ข้าไม่เคยทำร้าย หรือคิดร้ายกับท่านเลย ท่านโปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถิด
เมื่อชาวนาได้ยินดังนั้นจึงพูดขึ้นว่า
ลูกไก่ที่เจ้าจับกิน มันก็ไม่เคยทำร้ายเจ้าเช่นกัน แต่เจ้ากลับไล่จับพวกมันกินอยู่ทุกวัน ข้าไม่มีทางปล่อยให้เจ้าทำชั่วได้อีกหรอก
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่คิดร้ายกับผู้อื่น สักวันหนึ่งย่อมได้รับผลร้ายนั้นตอบแทนเช่นกัน